ใจสลายทั้งน้ำตา ลองจินตนาการว่าคุณเป็นผู้รักษาประตูวัย สิบเจ็ด ปีและต้องเผชิญหน้ากับการถูกยิงประตูถึง สิบเจ็ด ครั้งในการแข่งขันเดียว นั่นคือสิ่งที่โกลทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ยู สิบเจ็ด ต้องเจอในการแข่งขันกับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย นี่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้แต่มันคือประสบการณ์ที่เจ็บปวดจนยากจะลืมเลือน เรื่องราวนี้ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ และเราจะมาเจาะลึกถึงความรู้สึกของผู้รักษาประตูคนนี้กันครับ จากรายงานข่าวเราได้ทราบว่าผู้รักษาประตูรายนี้ถึงกับร้องไห้ขณะที่พยายามป้องกันประตูอย่างสุดความสามารถลองนึกภาพตามนะครับ เธอต้องเผชิญหน้ากับความกดดันมหาศาลความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าและความรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถช่วยทีมได้มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเกินกว่าที่เด็กสาววัยเพียง สิบเจ็ด ปีจะต้องรับมือ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นที่น่าสนใจ บางคนอาจมองว่านี่คือความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายแต่บางคนกลับมองว่ามันคือบทเรียนราคาแพงที่นักกีฬาอายุน้อยเหล่านี้จะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น แน่นอนว่าการถูกยิงถึง สิบเจ็ด ประตูไม่ใช่เรื่องที่น่าพอใจ แต่เราต้องไม่ลืมว่ากีฬามีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือสปิริตนักกีฬาและการเรียนรู้จากความผิดพลาด ทีมชาติไทยชุดนี้แข็งแกร่งมาก และมีประสบการณ์มากกว่าทีมเติร์กเมนิสถาน ยังเห็นได้ชัดการที่ทีมไทยสามารถทำประตูได้มากมายแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพวกเธอแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้กำลังใจทีมเติร์กเมนิสถานด้วยเพราะพวกเธอเพิ่งเริ่มต้นเส้นทางในวงการฟุตบอล และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการแข่งขันกีฬาระดับเยาวชนไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่การเอาชนะเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างประสบการณ์พัฒนาทักษะและปลูกฝังจิตวิญญาณของนักกีฬา เราควรให้ความสำคัญกับการสนับสนุนและให้กำลังใจนักกีฬาเยาวชนเหล่านี้มากกว่าที่จะตัดสินพวกเขาจากผลการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณมองว่าการที่ทีมชาติไทยชนะด้วยผลต่างที่มากมายขนาดนี้เป็นเรื่องที่ควรเฉลิมฉลองหรือเราควรให้ความสำคัญกับการให้กำลังใจทีมที่แพ้มากกว่ากัน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ไทยรัฐออนไลน์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮม ไทยรัฐมันนี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช มันนี่ ไทยรัฐช้อปปิ้ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ช้อปปิ้ง ไทยรัฐ พลัส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช พลัส ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ไทยรัฐทีวี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ทีวี Mirror เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เมียไทยแลนด์ ดอท คอม สแลช หน้าแรก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ฟุตบอลต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball Premier League H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash Premier League ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash uefa Bundesliga H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash bundesliga กันโชเซเรียอา H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash serie A ลาลิกา H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash laliga J League H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash J League ลีกอื่นๆ H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash daily ตารางคะแนน H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football score โปรแกรมผลการแข่งขัน H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football program ดาวซันโว H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash top scorer ฟุตบอลไทย H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thai football ฟุตบอลทีมชาติไทย H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thai football slash เชงสุกไทยลีก H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thai football slash thai premier league ฟุตซอลไทย H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thai football slash ฟุตซอลไทย คอร์บอโอเจ็ด เอไซกัป H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash คอร์บอโอขีดเจ็ดขีด a ขีดไซขีดกับ ตารางคะแนน H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football slash thai premier league โปรแกรมผลการแข่งขัน H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football program slash thai premier league คอลัมน์ H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist B บางปะกง H T T P S colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash บังเพคัง สนามกีฬาแห่งชาติ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash thai underscore stadium ไฟสปอร์ต เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash sport มวยไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash sport slash มวยไทย มวยโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash sport slash boxing กีฬาโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport วอลเลย์บอล เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash volleyball แบดมินตัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash badminton มอเตอร์สปอร์ต เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash motorsport กีฬาอื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash other วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video Highlight เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash highlight เรื่องรอบขอบสนาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash ruan underscore rop underscore cop underscore senam ไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash lao underscore killer Sport Daily เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash sport underscore daily เชียร์ไทยให้กึกก้อง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash ชีไทย Gallery เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash gallery วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video Highlight เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash highlight เรื่องรอบขอบสนาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash ruan underscore rop underscore cop underscore senam ไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash lao underscore killer Sport Daily เอช ที ที พี เอส colon สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช วิดีโอ สแลช สปอร์ต อันเดอร์สกอร์ เดลี่ เชียร์ไทยให้กึกก้อง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช วิดีโอ สแลช ชีไทย เปิดใจโกเติร์กเมนิสถาน ยู สิบเจ็ด ร้องให้ไปเซฟไปโดน ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ถล่ม สิบเจ็ดถึงศูนย์